อ่ะสวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับหลังจากหวยออกเนาะหลังจากหวยออกสดไปสดๆร้อนๆนะครับผมก็เดินทางมา หาแม่ฮันนี่นะครับก็หวังว่าจะมาดูบรรยากาศนะครับบางคนก็ถูกลอตเตอรี่ก็เดินทางมาแก้บนกันก็เยอะนะครับแล้วก็แม่ฮันนี่งวดนี้ ก็ถูกหวยกันเยอะนะครับเลขออกคือแปด เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามนะครับเลขออกแปดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะมีใครบ้างนะครับที่เดินทางมาแก้บนแล้วก็มาขอพรกันวันนี้นะครับที่หน้าศาลแม่ฮันนี่นะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็พิมพ์กันสาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับบุญสำเร็จสำเร็จเด้อแม่เด้อสาธุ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  หลังหวยออกนะครับก็เดินทางมาแก้บนกันเยอะนะครับก็มีน้องคนหนึ่งเนาะตอนนั้นก็คือจับได้นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เดินทางมา มาจากข้าง กันธนาลม นะครับนั่นน้องคนนั้นนะครับน้องคนนั้นนะครับ คือ สามเจ็ด ถือโอ้ถือเจ็ดสามนะถือเจ็ดสาม ถูกเจ็ดสามตรงๆเลยนะถวายชุดไทยนะครับ ถวายชุดไทยถูกเจ็ดสามนะครับเดินทางมาแก้บนต่องวดเลยเนาะ ต่องวดเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ
นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมา
แม่ก็ให้โชค เรื่อยๆนะครับ
เออ
ให้โชคต่องวด
ว่าสิกลับมาถวายอยู่อยู่ ยังไง
ให้ถูก
เพิ่นว่า ครับบ่เป็นหยัง ก็แล้วแต่เฮาอยาก บนสิถวายเพิ่นนะ
อืม
เพิ่นก็คำว่าชอบเพิ่นก็ จังไดล่ะเฮาอยากให้เฮาอยากถวายหยังเฮาก็บอกเพิ่นได้ครับคำว่าบนนะ
ใช่
ใช่
แต่เราขอเรื่องการงาน
ขอการงานน่ะดีที่สุดครับ ที่นี้
ขอการงานและประสบผลสำเร็จเร็วเนาะ
แม่น แม่นครับถ้าผมพาได้ขึ้นมาเลยเจ้า
ขอพวก
ฮะ
ว่าสิสอบครูสอบข้าราชการทหารตำรวจนี่ขอเพิ่นนี่โอ้
ผมก็ต้องขอเลยถ้าสำเร็จแล้วเขาอยากมาถวายอย่างไร ถ้าเอามาถวายคุณแม่ก็ได้
เออ
ครับ
เพราะว่า
เป็นการบนนี่มันสิได้ทีเดียว
ใช่ไหม
แม่นครับ
เพราะว่าอย่างมากส่วนมากเวลาไปไปไปขออะไรเนี่ยจะขอและจะกลับมาถ้าสำเร็จจะกลับ
แมน ถ้า
อืม
มา
สำเร็จจะกลับมาแล้วค่อยถวายเขาอยากถวายสิคิดคิดถึงอยู่ในใจเฮา
ถึงตอนนั้นค่อยว่า
แมนครับผม
อีก
ถ้าบนจะได้ทีเดียว
เออ
แสดงว่าที่ผ่านมาที่หนูทำครั้งถูกแล้ว
แมน แมน
จะกลับมาถวาย
ที่ผมอยู่หลายหลายๆปีมันถ้าบนจะได้ครั้งเดียวถึงไม่เกินสามครั้ง
จริงๆอ่ะผ่านเป็นไม่รู้กี่
อืม
แมน
รอบแล้วแต่เรา พอมาช่วงนี้รู้สึกว่าดังใช่ไหม
ขอ มันก็ดังจักจักเก่าอยู่แหละ
ดังเรื่องควย ดังเรื่องควยหรือเรื่องอะไรคะเนี่ย
ดังเรื่องหวยแต่ว่าหน้าที่การงานบอกเลยว่าพวกขายของออนไลน์มันเนี่ย บนยอดเนี่ยได้ครับได้
ผมเห็นพวกคนที่ขายปุ๋ยขายหยังนี่มาแก้บนหลายนะ
แม่นครับมากครับ
ขายปุ๋ยขายพวกของพวก บริษัทนั่นบริษัทนี่เนาะ
แม่นเฮาเฮาเฮาก็บ่ต้อง
อืม
ว่าจำเป็นต้องว่าเป็นชุดไทยก็ได้คือว่าเป็นกับข้าวกับน้ำจังซี่
ครับ ครับ
เออ แต่ว่ากับข้าวน่ะหมู่ผมเฮ็ดขึ้นยามมื้อเช้าทุกมื้ออยู่แล้วอยู่นี่
อืม อ๋อ
แต่ว่าเราบนเป็นผลไม้เป็น เป็นมาลัยหรือจะเป็นกับข้าวก็ได้จังซี่นะครับ
ครับ
เออ
อืม
มันว่าถือเลขแล้วสิถวายชุดจังซี่นะแต่ว่าถ้าเฮาได้เว้าไว้แล้ว
ซื้อ อ๋อ อืม น้องเพิ่นจับ
นะครับ
ดี เพิ่น เพิ่นถูกหลายบ่ สี่
แต่ว่าคนแปด แปดเจ็ดสามเนี่ยถือหลาย
บ่
พอเรามาล่วงไหเนี่ยเราได้เจ็ดเจ็ดสาม
อ๋อ
เราก็เลยซื้อขึ้นแต่ว่าเพิ่นได้เว้าไว้ว่าเพิ่นสิเอาบายศรีมามื้ออื่นพุ่นล่ะครับเพิ่นได้สิมา
ซื้อขึ้น อ๋อ มีคนสิเอาบายศรีมาถวายพร้อม
แม่นแม่นเขาถือหลาย
ถูกหลายครับ เนี่ย มื้อ อย่างเช่นมื้อนี้ก็เดินทางมาบ่ขาดเลยเนาะ
แม่นครับ
ผู้คนนี่
ฮอดค่ำพุ่นล่ะ
ฮอดค่ำมับ อืม หลังหวยออก
ครับ
กลับแล้วครับ
สมกับเว้าไว้เนาะล่ะเนาะ
เออ
มื้อแลงเดี๋ยวหนูสิมาถวายชุดไทยอยู่ใช่ไหม
เออ มื้อแลงเพิ่นว่าสิมาถวายชุดไทย ถ้าถูกเพิ่นก็ได้มาถวายครับ ถูกอีหลีถูกเลข เพิ่นซื้อไป แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม ตรงๆเลย อ่ะนะครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังหวยออกเนาะก็มีผู้คนนะครับเดินทางมาเยอะนะครับ มาเพื่อจะ กราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ บางคนก็ถูกลอตเตอรี่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ เอาเลขลอตเตอรี่มาโชว์สี่ใบนะครับ ก็คือเลขแปดเจ็ดสามนะครับ ถูกตรงๆเลยนะครับ เข้าตรงๆเลยเนาะ สงสัย อ่าทางใต้ดินแต่ยังเพิ่นก็คงสิถูกหลายนะครับ เอฟ ซี ค่ะ
อันนี้ซื้องวดไหนคะ
อืม
จดให้น้อง เอาแบบทีเดียวขึ้นมาสามลูกเลยนะ
จะจับให้น้องบ่ อ๋อครับ สามลูกเลย
สาม
งวดไหนครับ งวดวันที่หนึ่งนี่บ่ครับ
น้องจะซื้อฮานอยเย็นนี้
อ๋อฮานอยเย็นนี้ด้วย สามสองสาม
อ่าลองดูนะ
อืมสามสองสาม ดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศสดๆกันข้างในข้างนอกนะครับ ก็หลังหวยออกนะครับ หลังหวยออกที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีผู้คนนะครับเดินทางมากราบไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่กันไม่ได้ขาดเนาะ อ่ะก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้เด้อจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับอ่ะมีพี่คนหนึ่งนะครับที่ขายดอกไม้ตรงนี้นะครับ ที่ขายดอกไม้ตรงนี้บอกว่า บน ก็บอกว่าให้บนสำเร็จแล้วจะเดินทางมาอีก ให้บนว่าสำเร็จแล้วจะเดินทางมาอีก ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็จะเดินทางกลับมาอีก ก็มีผู้คนนะครับที่สำเร็จนะครับ ก็เดินทางกลับมา หลายต่อหลายคนเนาะก็บอกว่า บนไว้ว่าให้ สอบนะครับสอบติดครู ก็มีผู้คนนะครับ สอบติดครู สอบติดข้าราชการนะครับ ก็มาแก้บนที่นี่กันเยอะนะครับ เอฟ ซี ก็มาแก้บนที่นี่กันเยอะนะครับ อ่ะรวยๆเฮงๆปังๆเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อคุณแม่เด้อ
เอาไปกับ
มีแต่คน ดวงเฮงดวงเฮง รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
โดนไม่ได้เลยนะ
แต่มันอยู่ในสูตรของเราเนี่ย
ได้ฟรีได้ฟรีเอาไปจุดอยู่บ้าน
แต่ก็ใช่ไปว่ามีเก่า
มาแต่ไสครับนี่
มาแต่อุทุมพรจ้ะ
มาแต่อุทุมพร
อ่า
อ๋อสิกลับบ้านบ่เฮ้ยไป
แถวบ้านพ่อบ้านนะบ้าน
บ้านดงเข่ง
วัด
บ้านดงเข่ง
กำแพง
อ๋อบ้านสันกำแพงบ่
โน่นเข่ง
บ้านโนนเข่ง
โน่นเข่ง
อ๋อถือบ่น้ำเพิ่นบ่งวดบ่หนึ่ง
ฮะ
ถือน้ำเพิ่นบ่ครับ
บ่ถือ
บ่
ถือสี่เจ็ด
ซื้อสี่เจ็ด
ซื้อเจ็ดสี่ไปออกเจ็ดสาม
อ๋อ
น้องไส้มันจะน้องไส้รถรถเขาอันเจ็ดสามเจ็ดสาม
ครับ
ทุกวันมันเล่นหลายยงวันนี้มันถึงสองร้อย
อ๋อ
กับกับสองครู
อ๋อรถถึกเบอร์รถ
เออ
ก็ถือเลข
รถฟอร์จูเนอร์
บ่ เอาจะได้จะได้มานี่ มาแต่ไสนี่ เฮ้ย
นี่ละ
โอ้ตั้งใจมาเลยบ่นี่
ใจมา
ฮะ
มันมีคนอยู่เงินได้จ้างให้หลานมาอยู่เงินแทน
โอ้นี่ตั้งใจมานี่เลย มาเอาต่องวดเลยบ่นี่
จ้างให้หลานมาอยู่เงิน
ขอพร
ซอย
บ่มาขอพรก่อน
อยู่เงินน้ำคนขาย
อ๋อ อ๋อให้เราปกครอง เดินทางไปไสมาไสกะให้เพิ่นปกครองเนาะ
นั่นแหละขอให้ตลอดปลอดภัยและอีกอย่างหนึ่งบ่ขอหยังดอกขอ
เออ ขอหยังแม่
ขอโชคขอลาภขอสำหรับฉันบ่
แม่นครับ
สำหรับแม่ก็คือขอ อยากได้ที่ดินคืนเพราะว่าที่ดินมันมีปัญหา
อยากได้ อ๋อ
ที่ดินมีปัญหาเฮาซื้อบ่ได้โอนแหมล่ะ
อ๋อ
ซื้อบ่ได้โอนเจ้าของเจ้าของที่ดินพอเฮาสร้างบ้านแล้วหมดไปล้านกว่าแม่นบ่
อ๋อเออเออ
แล้วบัดนี้ก็เลยก็เลยบนบนเล่าว่าถ้าแม่นสมมุติได้
ให้กลับให้กลับมาคืน ครับ
ข่อยสิเอาช้างมาแห่รอบนี้ให้แบบนี้เลยอ่าเพราะว่าพ่อคุณมีช้าง
อ๋อ ครับ
ข่อยข่อยขอหยังข่อยสิขอหน้าฮันนี่ว่าหน้าฮันนี่เพราะเราเป็นน้องข่อย
อ๋อ
ก็เลยว่าหน้าฮันนี่เอ้ยถ้าแม่นสมมุติว่าข่อยได้ข่อยสิเอาช้างมาแห่รอบนี้เลย
อ๋อสาธุ
ถ้าข่อยได้ที่ดินคืน
สาธุขอให้สำเร็จเด้อแม่
อ่าสาธุนำเด้อเป็นบ่ข่อยว่าสาธุเด้อ
สาธุนำเด้อสาธุนำสาธุเด้อแม่เด้อ
ข่อยบ่ขอหยังได้ล่ะนี่เพราะว่าในชีวิตพอเฮาหกสิบแล้วแม่นบ่เฮาก็อยากขอที่เฮาคืน
บ่ แม่นครับ ที่ไว้บ่ได้บ่ได้โอนคือสมัยก่อนน่ะนะ
นั่นแหละสมัยก่อนบ่ได้โอนนี่ละนี่
สมัยก่อนบ่ได้โอน
นั่นแหละนี่มีปัญหานี่
เออ
จ้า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 
โอ้ขนลุกเลยสาธุแม่
ไปก่อนเด้อ
ขอให้สำเร็จเด้อขอให้สำเร็จ
ก็ยังว่า
ขอให้สำเร็จ
ถ้าแม่นสำเร็จเจ้าก็เห็นสร้างมาล่ะข่อยก็สิมาหาหมู่เจ้านี่ล่ะ
ครับครับ ครับครับมาหาผมแน่ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกอย่างสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อแม่เด้อขอให้ผู้คนมีแต่ความสุขความเจริญสำเร็จกันทุกๆคนนะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าแม่ฮันนี่นะครับ เป็นที่พึ่งได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าที่พึ่งด้านอ่าบ่ว่าสิเป็นบนนะครับบนเรื่องการซื้อที่การขายที่แล้วก็หน้าที่การงานนะครับเพิ่นก็ให้ผู้คนนะครับสำเร็จมาหลายแล้วนะครับ ที่ผู้ใดบ่ทันผู้ใดบ่สมหวัง คิดหยังบ่ออกก็มาบอกเพิ่นนะครับ เพิ่นซอยได้ลางเทื่อเพิ่นก็อาจสิซอยได้เนาะลางเทื่อเพิ่นอาจสิซอยได้นะครับก็ให้มาบอกเพิ่นเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับ ทุกคนนะครับที่มากราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่แห่งนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีผู้คนนะครับที่เดินทางมาจากแถวอำเภออุทุมพรเนาะมามาขอแม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่ามาหลายมือแล้วเขาบ่ได้เขาบ่ถึงนะครับ คนมันหลายนะครับเพิ่นก็เลยว่าตั้งใจมามื้อนี้เลยนะครับ มาเพื่อจะอ่าขออธิษฐานในสิ่งที่เจ้าของต้องการนะครับก็ขอให้เพิ่นอ่าจงสำเร็จจงสำเร็จเด้อแม่เด้อเพิ่นคิดไว้คิดสิ่งใดก็ให้เพิ่นสำเร็จสิ่งนั้นนะครับบ่ว่าเพิ่นอยากได้หยังก็ให้เพิ่นสำเร็จนะให้เพิ่นสำเร็จในด้านในด้านทุกด้านนะครับ ที่เพิ่นมาขออ่ะสำหรับผู้คนนะครับผู้ใดมานะครับก็ให้บอกว่ามาจอดรถนะครับให้จอดด้านด้านหลังเด้อครับเด้อด้านหลังศาลสิปลอดภัยนะครับ เพราะว่าจอดด้านหน้านะครับ มันก็คือแถวนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะเพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่รถมันแล่นเร็วนะครับ พี่น้องถ้ามาก็ให้จอดด้านหลังศาลนะครับ จะที่จะปลอดภัยถือว่าปลอดภัยที่สุดเลยแหละครับ ที่จอดกว้างขวางนะครับสำหรับผู้ที่มากราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่นะครับ นี่ก็มีชุดไทยนะครับ มาแก้บนนะครับ มีชุดไทยมาแก้บน มาแค่ที่ผมมาอยู่นี่ได้อยู่ที่ประมาณจัก ยี่สิบนาทีนะครับ เห็นผู้ที่นำชุดไทยมาแก้บนก็หลายคนแล้วนะครับ หลายต่อหลายคนนะครับ มาแก้บนอยู่เรื่อยๆนะครับ หลังหวยออก เมื่อสักเมื่อสักครู่นี่หวยออกไป ยังเกาะแปด เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามนะครับแปดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามเดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งสิออกตัวไหนแล้วเรามาลุ้นกัน เรามารุ้นกัน นะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เจ้าซื้อสามหกบ่
นี่เด้สาม
อืมคอยซื้อหลายอยู่
สามหกสามเก้าซื้อหมด
สามหกสามเก้า มันสิถือเลขหนาอยู่มั้งนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนี่
บ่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 ถูก
เออกี่เบิ้งและบ่
เบิ่งมาเหลือแต่รางวัล
อ๋อเหลือแต่รางวัลใหญ่ๆ
เหลือรางวัล
เอารางวัลที่สองแล้วบ่เฮางวดนี่ รางวัลที่หนึ่งผ่านไปแล้วเดี๋ยวเอารางวัลที่สอง
เหลือสองสามสี่ห้าบ่ทันได้เบิ่ง
เออสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าเดี๋ยวมาลุ้นรางวัลสองสามสี่ห้ากัน รางวัลที่หนึ่งก็ ผ่านไปแล้ว ฮันนี่ศรีอีสานโอ้เป็นที่ไม่เป็นแกะสลักมานะครับ แกะสลักมา เป็นไม้ แม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะเป็นไม้ที่สวยงามนี่เป็นรูปดอกไม้นำ เป็นรูปดอกไม้ด้วยนะครับ เอฟ ซี มื้อนี้นะครับหลังหวยออกนะครับ ผมเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ มาเพื่อให้คุณผู้ชมให้ เอฟ ซี นะครับได้ชมบรรยากาศกันสดๆนะครับ ได้ชมบรรยากาศสดๆว่า จะมีผู้คนนะครับ หลังหวยออกแล้วจะมีผู้คนมา มาแก้บนกันหลายบ่ก็มีมาเยอะนะครับ มีมาเยอะนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาแก้บนศาลแม่ฮันนี่แห่งนี้นะครับ มีมาหลายนะครับ บางคนก็ถือก็มีบางคนก็ประสบผลสำเร็จในด้าน การขอในเรื่องการหน้าที่การงาน ก็มีเยอะนะครับแม่ฮันนี่เพิ่นให้อีหลีนะครับ ให้อีหลี ให้บ่ว่าสิเป็นให้โชคให้ลาภให้ ค้าขายดีๆ หรือว่า ด้าน เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับ เพิ่นก็ให้นะครับสำหรับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ โอ้พิณแม่ฮันนี่นะครับ ถ้าใครมาก็ มาดีดพิณให้แม่ฟังเด้อถ้าใครดีดพิณเป็นนะครับ พิณอยู่ตรงนี้ก็มาดีดให้แม่ฟังด้วยนะครับ แล้วก็ ร้องเพลงแบบสดๆได้นะครับ ที่ศาลแห่งนี้นะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ